สวัสดีครับ เทศกาลกินเจนะครับ มีของขายเต็มไปหมดในเซเว่นนะฮะ ไอผมก็จะนำเสนอเรื่องของขนมแล้วกันครับ ขนมที่พลังงานไม่เกิน หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลแคลอรี่นะฮะ ในเซเว่น นี่ครับ เริ่มเลยตัวแรก ครัวซอง นี่ นี่ครับ มันไม่มีพลังงานบอกนะฮะ มันมีแต่ส่วนประกอบ แต่ผมใช้แอป MyFitnessPal ได้ฮะ เราสแกนบาร์โค้ดเอา แล้วเราก็จะเห็นพลังงานปริมาณของขนมนะฮะ ผมส่องมาแล้ว ตัวเนี้ย ประมาณ หนึ่งร้อยสิบห้า แคลอรี่เท่านั้นเองฮะ เหมาะจะเป็นของกินเล่น ที่กินแล้วไม่อ้วนแน่นอนครับ ตัวต่อต่อมานะฮะ ขนมปังผสมไรซ์เบอร์รี่ ไส้ธัญพืชนะครับ นี่ โห น่ากินนะฮะ ตัวนี้ส่องแล้วพลังงานประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบ เท่านั้นครับ อร่อยด้วย พลังงานน้อยด้วย ไม่อ้วนแน่นอนครับ ต่อมาฮะ ขนมปังแซนด์วิชโฮมวีตสอดไส้หมูหยองนะฮะ นี่ หน้าตาดีเชียว พลังงานอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบ ครับ กินดีกินดี อร่อยไม่อ้วนครับ ตัวสุดท้ายที่ผมหาได้นะฮะ คัพเค้กกล้วยหอม ผมเดินหาได้ผมได้แค่นี้ครับ ที่เหลือก็พลังงาน สองร้อย กว่าหมดเลย มันเยอะมากครับ ถ้ากินมันมันมีสิทธิ์อ้วนฮะ คัพเค้กกล้วยหอม ตัวนี้ตกอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เท่านั้นฮะ โอ้โห ดีครับ ดีครับ ตัวนี้ดี ก็ลองเลือกดูนะครับ อาหารเจมีเยอะมากมายฮะ แต่ถ้ากินมากมันก็อ้วนเหมือนกันครับ โอเค คลิปนี้เท่านี้ฮะ สวัสดีครับ